การทำอะไรกันฮะ
บ้านค่ะ
โอ้นี่ยังไงฮะเล่นบ้านเหรอ
เล่นเด็กส่งของเบบี้เกนส่งของเก่งมากเลยนะรู้ไหมบอกป๊าป๊า
เดี๋ยว โอ้ส่งของเหรอ
เดี๋ยว
<laughs> โอ้โจรมารับของเร็ว ฮะ
มา
โอ้นี่ส่งของเหรอโอ
บอกไอ้หยิบของให้มามาเอาของมาหยิบด้วย
้ เอาฮะ ลงรถก่อนลงรถก่อนแป๊บหนึ่งกายแป๊บหนึ่งโอ้ลงรถส่งของนะโอ้ส่งให้ลูกค้าเหรอ
อ๋อขอบคุณค่ะ
โอ้ ส่งให้ลูกค้าอะไรไงต่อ อ่ะอ๋อให้ป๊าป๊าด้วยโอ้โอเค
แจกของด้วย
ไปกลับไปได้แล้วส่งของเสร็จแล้วฮะเอาแจกเนี่ย
แจกเอายังไม่ได้แพ็คนะ
กลับรถเหรอกลับรถ
ไป ถอยหลัง โอ้ย ดาด
ไหนบ้านอยู่ไหนบ้านอยู่ไหน
ลงมาก่อน
นี่มันไม่ใช่บ้านแล้วนะนี่บริษัทละ
ไหนไปดูบริษัทของเกณฑ์โอ้โห
เป็นบริษัท
นี่อะไรฮะ
นี่ป้า mailbox อยู่ตรง
ไหนนี่เข้าบ้านได้เหรอ
ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่บ้านอันนี้เป็นโรงงานแบบนี้
อันนี้เป็นอะไรเป็นประตู อ๋อเป็นโรงงานเครื่องจักรเหรอโอ้นี่ผลิตของออกมาเหรอ
เอาไป
อ๋อกลายเป็นแผนกผลิตของเหรอ
เอาไปเก็บตรงไหนเอาไปเก็บตรงนี้เก็บตรงนี้มันมีช่องเก็บคืนของด้วยนะ
อ๋อ ไหนเก็บตรงไหนเก็บตรงไหน
ไม่ใช่ตรงนี้เก็บมานี่ก่อน นี่ตรงนี้เป็นช่อง
ไหนเก็บตรงไหนเก็บตรงไหนเราไปเก็บของแล้ว
มาใส่ตรงนี้
เดี๋ยว อ๋อจำคืนตรงนี้เหรอไปแพ็คใหม่โอ้ยพังทลายพังทลายเอา
เอาใส่ตรงไหน จอผักใส่ ข้างในนี้
โอ้เก็บของตรงนี้เหรออ๋อแล้วมารับของใหม่ตรงไหน โอ้ของใหม่มาแล้วเหรอโอ้โห งง โอ้แล้วใส่ของเหรอโอ้เอาโอ้โหทำไมของมันออกมาแรงฮะ
รุนแรงมาก
โอ้โหแบบนี้เหรอ โอ้โหนี่สนุกมากเลยเนี่ยฮะ
ใช
เกน่ ส่งของเหรอ อ๋อมีห้อยด้วยเหรออ๋อ
สามารถรถวันนี้สามารถบรรทุกได้
อันนี้มันเป็นกระป๋องอะไรเกส
กระป๋องผักกรอบค่ะซึ่งเรามีประมาณจะเป็นร้อยอันแล้ว
อ๋อ อันนี้เป็นผักกรอบของทิปเปอร์จีนะฮะนี่ เมื่อกี้เพิ่งแพ็คของกันเสร็จใช่ไหมอ๋อนี่กำลังไปส่งลูกค้า
อันนี้ห่อบับเบิ้ลเรียบร้อย
อ่ะใครยังไม่รู้นะว่าแม่แอนกับน้องเกสนะคะขายผักกรอบนะคะอันนี้รอส่งเหรอฮะ
อันนี้คือรอ
อ๋อรอส่งนะฮะโอ
กำลังส่งไป้แล้ว
ส่งมาเยอะมาก
นี่ค่ะนี่ค่ะมีอันนี้ไซส์ M นะคะ
อันนี้ไซส์ M นะคะอร่อยมากแล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะฮะ
แล้ว
กรอบแบบไม่แข็ง
กรอบฟันไม่แตกค่ะ
ฟันไม่แตกโอ้มีประโยชน์นี่เบบี้เกนส่งผักอ่ะ <laughs> อันนี้เอาแพ็กเกจนะฮะมาให้เล่นเล็กๆน้อยๆฮะของจริงเราทำความสะอาดอย่างดีนะฮะ
ไม่อันนี้ก็คือเป็นของที่เรา
รีแพ็คแล้วไม่ได้ใช้
เล็กไม่ได้ใช้นะ
โอเควุฒเกนโอ้ส่งของ <laughs> เกนไข่ผักเหรอ
คือตอนเนี้ยหนูอะเหนื่อยหนูวิ่งตาม
ฮะ
คือก่อนจะถ่ายเนี่ย
ฮะเล่นไปแล้วสักระยะหนึ่งนะ
เล่นกันมา เกินครึ่งชั่วโมงแล้ว
โอ้โหนี่ยังมันอยู่นะโอ้โหส่งของเหรออ๋อมีเด็กอีกคนนะที่มันมากนี่ มีเด็กคนอ๋อนี่ฝ่ายผลิตใช่ไหมฮะ
ตอนนี้หนูซ่อม
อ๋อ
หนูฝ่ายซ่อม
อ๋อเครื่องจักรและฝ่ายผลิตเหรอ โอ้ย จินตนาการของเด็กน้อยนะฮะใช่ไหมเกณฑ์ จินตนาการเหรอ
ไปกลับบ้าน
อ๋อกลับบ้านเหรอ
เออ
เอาไปต่อนะอ๋อ
เป็นแล้วนะเนี่ย
โอ้เลี้ยวเป็นโอ้
โอ้
โอ้โห
โอ้เฉียดไปนิดเดียว
เกือบไปนิดเดียว เอาไปเลยไปเลยเอาสินค้าไปคืนเลยนะ
ไปไปลงสิหนูอยาก
เดี๋ยวได้ดีมากเลยเนี่ย
ลง
เกือบไม่พ้นเมื่อกี้
ไม่แต่ว่าคือดีกว่าแบบวันแรกที่มาเยอะมาก
ดีกว่าเดิม โอเคโอ้โอ้โอ้ยังไงฮะ
มีประสบการณ์ในการขับมาแล้ว20 ล้อ
ประสบการณ์1 ชั่วโมงอ่ะชั่วโมงบินเอ้า
นี่จะบอกว่าของเล่น
ผลิตอะไรมามีลูกบอลเนี่ยเหรอ
เนี่ยนะคะซื้อเนี่ยบ้านเนี้ยคุ้มมาก
ค่ะ
ถึงแม้เราจะมีลูกเล็กแค่คนเดียวนะแต่ลูก10 ขวบเราก็มาแย่งน้องเล่นด้วย
เล่นได้ถึง 3คน โอ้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 ทำหน้าที่นะโอ้ ทำหน้าที่นะ
สโลเป็นหน้าที่บังคับ
โอ้โหแพ็คของ นี่ถ้าขยันทำงานได้ขนาดนี้สงสัยนะบ้านรวยเลยล่ะเนี่ยฮะ อ่ะ
ตอนนี้คือหนูเหงื่อแตก
เหงื่อแตก
ลูกเรียนอยู่ในนี้แค่หนึ่งเดียว
ลดน้ำหนัก โอ้ สนุกสนานใหญ่เลยนะ โอเค ก็เป็นคลิปที่แบบง่ายๆสบายๆนะ
มันเป็นช่วงเวลา
ดูเด็กๆเล่นเกมกันเล่นสมมุติ
ตอนเย็นหลังกินข้าวเราก็ใช้เวลาตรงนี้กับครอบครัวเรา
ค่ะโอเค อ่ะไปแล้วดีกว่าบ๊ายบายค่ะทุกคนบ๊ายบายจุ๊บๆสิ จุ๊บๆบ๊ายบายค่ะเกส เล่นต่อ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรา
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe และกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย